แสงสว่างมีความจำเป็นต่อประชากรโลกเป็นอย่างมาก และนับวันจะมีความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ประชากรโลกก็มีมากขึ้นเช่นกัน และสิ่งจำเป็นต่อการให้แสงสว่างรองลงมาจากพระอาทิตย์ก็คือ หลอดไฟ ปัจจุบันมีหลอดไฟมากมายหลายชนิด และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านการใช้แสงสว่าง และความคงทนในการใช้งาน และอย่างหนึ่งที่มีความจำเป็นต่อการให้แสงสว่างของหลอดไฟ คือไฟฟ้า ซึ่งมนุษย์สามารถผลิตไฟฟ้าใช้ได้มากพอต่อความต้องการของมนุษย์ และการที่หลอดไฟกำเนิดขึ้นมาได้ นั่นก็เพราะนักประดิษฐ์ ซึ่งเป็นผู้ริเริ่ม ซึ่งมีฉายาว่า พ่อมดแห่งเมนโลปาร์ค และบุคคลผู้นั้นก็คือ โทมัส อัลวา เอดิสัน และเรื่องประวัติการกำเนิดของหลอดไฟ หลักการทำงานต่างๆ เรามีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้ความรู้เกี่ยวกับหลอดไฟให้ทราบกันค่ะ
หลอดไฟ มันเริ่มต้นตั้งแต่มนุษย์รู้จักไฟฟ้า แล้วก็ นำกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านขดลวด แล้วทำให้ขดลวดร้อน แล้วก็เปล่งแสงออกมานะฮะแต่ก่อนที่เราจะพูดถึงหลอดไฟฟ้า เราต้องพูดถึงธรรมชาติของแสงก่อน ผม เขียนเรื่องหลอดไฟฟ้าเนี่ยลงในอินเทอร์เน็ตแล้ว แล้วก็ พูดถึงธรรมชาติของแสง ว่าธรรมชาติของแสงคืออะไรนะครับ แสงคือพลังงานนะฮะที่ปลดปล่อยมาจากอะตอม นะครับ ตามที่ผมเขียนไว้นะครับ มันเป็นพลังงานเป็นรูปของโฟตอนชนิดหนึ่ง ที่เปล่งมาจาก อะตอมนะครับ ภายในอะตอมเนี่ยมันจะมีนิวเคลียสเป็นแกนกลางนะครับ แล้วมีอิเล็กตรอนเป็นประจุไฟฟ้าลบเนี่ยหมุนอยู่รอบนิวเคลียส เหมือนกับวงโคจรของ ดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์นะฮะแต่มันมีหลายวง ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันเปล่งแสงเนี่ยเราจะกระตุ้นอะตอมก่อน ให้อะตอมมันเกิด ใช้พลังงานจากภายนอก อาจจะเป็นพลังงานความร้อน พลังงานไฟฟ้า อิเล็กตรอนก็จะกระโดดจากวงโคจรต่ำเข้าสู่วงโคจรสูง แต่พอเราหยุดให้พลังงานชั่วครู่ อิเล็กตรอนจะหล่นจากวงโคจรสูงเข้าสู่วงโคจรต่ำแล้วก็จะเปล่งออกมาเป็นแสง นะครับ ไฟฟ้าเนี่ยเราจะไปกระตุ้นให้อะตอมเหล่านี้มันเปล่งแสงออกมานะครับ หลักการเนี่ยดูเหมือนง่ายๆ แต่ว่าคนที่ทราบหลักการเนี่ยรู้ก่อนตั้ง 200 ปี แต่ไม่มีนักประดิษฐ์คนใดสามารถสร้างหลอดไฟฟ้าได้นะครับ รอจนกระทั่งโทมัสอัลวาเอดิสัน ท่านก็เอาไฟฟ้าเนี่ยผ่านเข้าไปในเส้นลวด แล้วรอให้เส้นลวดเปล่งแสง แต่ปัญหาก็มีตอนแรกๆเนี่ยพอเส้นลวดเปล่งแสงเนี่ยแป๊บเดียวมันขาด เส้นลวดไม่สามารถทนความร้อนได้ นะครับ ผู้ร่วมงาน ของท่านเนี่ยก็เลยเอาแก้วเนี่ยเป็นหลอดแก้วไปคลุมเส้นลวดอีกทีนะครับแล้วก็ จุดหลอดไฟ แต่ว่าผลสุดท้ายก็ขาดอยู่ดี นะ ทำไปทำมาตกลงกันแล้ว เขาคิดว่าที่มันขาดเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกอากาศที่ทำให้ ไอ้เส้นลวดเนี่ยนะครับมันขาดออกก็เลยดูดอากาศออกจากหลอด มันก็อยู่ได้นานขึ้นนะครับอยู่ได้หลายนาทีแต่ ก็ขาด จนกระทั่ง โทมัสอัลวาเอดิสันเนี่ยถึงกับใช้หนวดของตัวเองนะฮะทดลอง แต่ก็หนวดของท่านก็ทนความร้อนได้ไม่เท่าไหร่ก็ขาดอีกเหมือนกัน มีอยู่ วันหนึ่งเนี่ยท่านได้ผู้ร่วมงานมาใหม่นะฮะ ก็มาค้นพบว่ามีวัสดุบางชนิดเป็นเส้นด้ายนะครับเส้นด้าย แล้วก็ทำด้วย คือไปทำให้เป็นเส้นด้ายคาร์บอนเนี่ยก็ลองเอาเส้นด้ายคาร์บอนมาแล้วก็ ดูดอากาศออกจากหลอดนะครับ แล้วก็ใช้เส้นด้ายคาร์บอนเนี่ยจุดใช้ไฟฟ้าจุดปรากฏว่า สามารถอยู่ได้ถึง 13 ชั่วโมงก็นับว่าเป็นครั้งแรกของโลกที่หลอดไฟเนี่ยอยู่ได้นานขนาดนี้ก็ถือว่าท่านเนี่ย เป็นคนแรกที่จุดหลอดไฟขึ้น จริงๆธรรมชาติของแสงเนี่ยคือการ เปล่งออกมาของอะตอมนะฮะดังนั้นนี่จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้หลอดมีไส้ก็ได้ เราเพียงใส่พลังงานเข้าไปแล้วกระตุ้นก๊าซให้เกิดการเปล่งแสง ดังนั้นหลอดสมัยนี้จะไม่ใช่หลอดมีไส้จะเป็นพวกหลอดไฟนีออนคือใส่พลังงานไฟฟ้าเข้าไปในแก๊สแล้วทำให้แก๊สนี่เปล่งแสง นะฮะดังนั้นหลอดปัจจุบันที่เป็นพวกหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์เนี่ยจะไม่ใช่หลอดไฟมีไส้ แต่หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ปัจจุบันนี้ ก็ยังกินกระแสไฟฟ้ายังมี ที่แทบจะไม่กินกระแสไฟฟ้าเลยเป็นพวกหลอด LED นะฮะหลอดพวกนี้เนี่ยอยู่ได้นานมาก แต่ว่าก็ใช้ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับกระตุ้นแต่ใช้ไฟฟ้าน้อยมากแล้วแทบจะไม่มีความร้อนเลย เป็นหลอดพวก LED นะครับ
จะเห็นได้ว่า หลอดไฟมีความจำเป็นต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของมนุษย์ในปัจจุบันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าโลกจะพัฒนาไปมากเพียงใด เทคโนโลยีจะวิวัฒนาการไปไกลอย่างไร มนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยปราศจากแสงสว่าง หลอดไฟ จึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์